โอเค ครับ โอเคครับ แล้วก็ ในระหว่างที่แบบว่าดูกันไปนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับที่ทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้นะครับต้องขอบคุณ PKP Sport ครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักเลยทีเดียวครับของรายการนี้ครับทำให้เกิดรายการเวียงโกศัยวอริเออร์ X PKP Sport ครับซีซั่น2นะครับและต้องขอบคุณพี่เอก PKP Sport ด้วยนะครับขอบคุณโรงเรียนชุมชนบ้านบกโป่งครับบริษัทโปรบิลดิ้งคอนสตรัคชั่นจำกัด ประตูไม้สักไลออนวูดครับกองทุนหมู่บ้านอำเภอสูงเม่นร้านกำไรเพชรผลไม้แพร่โดยคุณแฟมนะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองของน้องฟีฟ่านะครับ B&B จำหน่ายรองเท้าสตั๊ดมือ2นะครับวันนี้ก็มีจำหน่ายที่ในงานด้วยนะครับสำหรับ B&B รองเท้าสตั๊ดมือ2นะครับ ครูโมใจดีรถมือ2ร้านปริ้นตำสั่งห้างหุ้นส่วนจำกัดพรณภาวิศวกรรมร้านก๋วยเตี๋ยวยืนเส้นริมชนเรือนไม้ไทยคาเซ็นเตอร์จังหวัดแพร่พอใจพระเครื่องโดยคุณพรชัยวิภาสกุลเด่น JR Furniture หอพักบ้านเพื่อนบริษัทสามารถทิศบูดจำกัดร้านอุหลีแพร่ห้างหุ้นส่วนจำกัดอซับอุดม ป้อเลี้ยงน้อยครับร้านตำเลยนะแพร่บูมยนตการแพร่ครับรวมไปถึงร้านชาตรีค้าผ้าแพร่นะครับ รวมไปถึงต้องขอบคุณผู้ปกครองที่สนับสนุนงานในครั้งนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองของน้องเพชรผู้ปกครองของน้องไอติมน้องไอซ์น้องไตเติ้ลน้องนโมน้องกายน้องต้นหนุนนะครับน้องกระตังน้องเอิร์ธน้องภูลิน้องวินน้องสตันแล้วก็น้องน้ำพุนะครับน้องน้ำพุก็คือร้านลูกตาลนะครับรวมถึงน้องฟีฟ่าด้วยนะครับก็คือกำไลเพชรนะครับกำไลเพชรผลไม้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงคุณอดุลพรหมมิ่งครับคุณชัยวัฒน์กองโกยคุณนรเศรษฐ์สมปานรวมถึงโค้ชบอมนะครับที่วันนี้เป็นผู้จัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงน้ำดื่มนะครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับโดยธนาคารออมสินนะครับสจเบิร์ตแล้วก็นิ่มซี่เสนลิกซินนะครับขอบคุณฟาฟาเฟอร์นิเจอร์ครับบจก.เมืองไม้สัก อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหได้อะ ยังไงครับ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหนะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ๋อเป็นประตูครับ เป็นประตูครับของกอรี่เอสซีครับ ออกนำก่อนครับ1-0เอาละครับกอรี่ซีออกนำไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณกันต่อนะครับกับธนพลถูกดีครับพี่เอคูโบต้าครับบ้านน้องนาวา ร้านหนมคกหัวดงโมเดิร์นเต็กเฟอร์นิเจอร์นะครับซุ้มไก่เพชรซอยตันกำนันบรรจบจินดาขัดครอบครัวน้องต้นหนาวนะครับ โชคแสนสีครับโดยแม่ เลี้ยงลีครับ ร้านศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์คุณอเนกแสงจันทร์ผู้ใหญ่พรเทพเรือนชัยร้านเจ๊ดำข้าวมันไก่นะครับ ขอบคุณในส่วนของ พี่นิ่มพี่ต่ายไม้สักนิ่มคุงแพร่นะครับร้านกาแฟเยลลี่ชิว ต้นหนาวพระหลวงนะครับขนมเส้นแม่จัวนะครับแล้วก็ลองอ้อกันตะภูมินะครับนี่คือผู้สนับสนุนทั้งหมดนะฮะ
ไอโตโน่มาด้วยเสาสองข้างหลัง ลงมาเลยเขาเตะยาวอยู่แล้ว
ตอนนี้ดูกันยาวๆกันไปก่อนนะครับ
เปิดลูกนี้ไป อ้าวบอลไหลไปถึงริมเส้นได้อยู่ครับผมยังไม่ออกฮะ ตัดเข้าในไปตัดเข้าในไปแล้วก็ลูกนี้ส่งโอ้โห ยังติด บอลไปถึงโอมอนโอมอน จะคืนบอลสวยได้ไหมโดนแย่งครับผม บอลคืนมาคืนบอลหนีนะครับลูกนี้เลี้ยงมา พาบอลไป ไปถึงริมสนามแล้วก็ลูกนี้ตัดเข้าได้ เลย
ไอ้โค้ชมันใช่เวลามาเช็ดปากแม่งเกมรับอ่ะ ไปข้างในผมเตะยาลูกนี้เลย บุกเข้ามาบุกเข้ามาตรงนี้ไม่ต้อง เยอะ เตะออกซ้ายขวาเตะออกซ้ายขวา
บอลไปถึงม่อนครับม่อนส่งไป ถึงพาบอลไปผ่านไหม ผ่านไหมไม่ผ่านนะ ส่งไป ส่งไหม โอ้โหชมลูกนี้สวยครับแล้วก็โอ้โหต้นจังหวะเดียวแล้วก็โอ้โห การเล่นจังหวะยาวนิดนึงนะ ได้ครับผม ของบอลอยู่บอลผ่านไหม เดี๋ยวบอลโอ้ไม่ผ่านครับติดกันเอง ที่ครับ ที่จะตอนของปอติด มาไม่ตาย ไม่ได้แล้ว เคลียร์ ข้ามยังไม่ออกด้วยไม่ออก ไปนะ หนักมาก บอลไหลมาที่
อยู่ในต่ำกับเขาเลยอยู่ในต่ำเยอะๆเลย คุณถอยมาช่วยเพื่อนข้างหลังเลย แย่งเล่นอะไรคุณแย่งเล่นอะไรหรอ เชื่อยังหนักกับพี่
ยังได้อยู่ครับ ข้าว ดูระยะนี้ รู้เลย หนามากนะฮะจะเก่งขึ้นหรือเปล่าเอ่ย คิดนะครับ มีแกนลงโอ้โหไม่ผ่านครับเอาแล้ว เคาน์เตอร์ สวยครับแล้วลูกนี้โอ้ยไม่ผ่านฮะ บอลออกไป ครับออกมาครับ ไปให้ ได้ทุ่มอยู่ เขาก็ทุ่มข้ามหัวไปโดนมงสกัดไว้ครับบอลยังไม่ออก อ้าวงัดไปบอลลงแล้วก็มีเพื่อนอยู่สปรินไปเอาบอลได้ไหม โอ้โหโลกเอ้าบอลติดน้ำ ยากนะแต่ต้องไม่ไป
ครับสำหรับสนามรุ่น10 ปี นาภูพบกับสิทธิชัยอะคาเดมี่นะครับเชิญเลยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมไปที่สนามเลยนะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้เวลาคู่U10แล้วนะครับ ก็คู่นี้คงได้ดูแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ระหว่างทีมนาภูพบกับสิทธิชัยอะคาเดมี่นะครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปถ่ายU10 กันต่อนะครับ นาคูณกับสิทธิใจรอติดตามได้เลยนะครับ
ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ
เอาบอลลงสวย
เพราะว่ารุ่น10 ปีเราจะพักระหว่างคู่แค่20 นาทีนะครับ
โอ้ เรียบร้อยครับ
สนามมันเป็นโคลนนะฮะขนาดนี้สไลด์ทีนึง โอ้ เก่งพ่อหนุ่มเก่งแล้วอยู่
โอ้โห ตอนนี้เวียงโกสายตีเสมอเป็น1-1แล้วครับ โอ้โหเปิดแป๊บเดียวที่1-1แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว สำหรับหน้าจอนะครับ เดี๋ยว ครึ่งแรกจบปุ๊บ ขออนุญาตย้ายไปอีกสนามหนึ่งนะครับ อ้าว หมดเวลา ครึ่งแรกแปลว่าเวียงโกไสเสมอกับกอลีซีอยู่1-1นะครับ